สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
จากกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดนครนายกมีหนังสือแจ้งให้นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ผู้สมัครสสเขตจังหวัดนครนายกเป็นผู้ขาดคุณสมบัติหรือมีคุณสมบัติต้องห้ามมิให้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสตามบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญโดยระบุสาเหตุที่ตัดสิทธิ์ว่ามาจากการที่นายชาญชัยถือหุ้นในบมจ. Advanced Info Service หรือ AIS ซึ่งเป็นลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสแบ่งเขตเลือกตั้งตามมาตรา สี่สิบสอง วงเล็บ สาม แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กกต.ระบุในช่วงท้ายของหนังสือว่านายชาญชัยมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาภายใน เจ็ด วันนับแต่วันที่ไม่รับสมัครหรือวันที่ประกาศรายชื่อผู้สมัครหรือภายในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลในการดำเนินกระบวนการพิจารณา ล่าสุดนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์บอกว่าได้เดินทางไปยื่นหนังสือถึงสำนักงานกกต.ที่อาคารบีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเพื่อยื่นเรื่องร้องเรียนต่อนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.กรณีมีรายชื่อนักการเมือง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายถือหุ้นสื่อเสี่ยงขาดคุณสมบัติเหมือนกับตนแต่ไม่มีการดำเนินการอะไร ประเด็นที่ยื่นร้องเรียนคือหลังจากที่นายคณิตคงช่วยผู้อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดนครนายกประกาศตัดสิทธิ์ตนเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนตามเหตุผลที่เป็นข่าวต่อมายื่นเรื่องต่อศาลฎีกาเพื่อขอความเป็นธรรมกับสิทธิการลงสมัครรับเลือกตั้งดังกล่าว จึงได้พบหลักฐานภายหลังว่ายังมีรายชื่อนักการเมืองอีกหนึ่งร้อยสามสิบรายชื่อซึ่งรวมตนเข้าไปแล้วเท่ากับว่ามีนักการเมืองอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนที่ไม่ถูกตัดสิทธิ์เหมือนที่ตนได้รับทำให้เกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงขอทราบเหตุผลว่าในรายชื่อนักการเมืองหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายมีกี่รายที่ถูกตัดสิทธิ์บ้างและที่ไม่ถูกตัดสิทธิ์นั้นเป็นเพราะเหตุผลอะไรเพราะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ผมก็ลงสมัครรับเลือกตั้งแต่เป็นการลงสมัครสสบัญชีรายชื่อครั้งนั้นผมไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์เหมือนเช่นครั้งนี้ นายชาญชัยบอกว่าขอให้เลขาธิการกกต.ชี้แจงภายในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนื่องจากได้รับความเสียหายจากการถูกตัดสิทธิ์ครั้งนี้แม้ว่าจะมีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่ออุทธรณ์คำสั่งของกกต.แต่อยากทราบถึงการทำงานของกกต.ที่ขัดแย้งกันทั้งที่เป็นกฎหมายฉบับเดียวกันกับการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว การออกคำสั่งที่มิชอบของกกต.เมื่อการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ได้ตัดสิทธิ์นายสุรพลเกียรติชัยากรผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่ทำให้กกต.ต้องชดใช้ความเสียหายมูลค่า หกสิบ ล้านบาทไม่รวมดอกเบี้ยซึ่งเป็นเงินภาษีจากประชาชนจึงอยากให้กกต.ตรวจสอบอย่างรอบคอบ